สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ก็เอาภาพวิวความสวยความงาม ของเมืองแบนมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สาวกาฬสินธุ์มาเที่ยวในเมืองแบน ก็ได้มาถ่ายภาพวิวมุมสวยๆของเมืองแบนอัน ที่นี่ก็คือว่าอัน มีชื่อว่า Rosengarten สวนกุหลาบเนาะพี่น้องเขาเอิ้นสวนกุหลาบ View Point ขึ้นมาเทิงนี้ก็สิมีหม้องนั่งชมวิวภาพสวยมุมสวยพี่น้อง นักท่องเที่ยวเขาเจ้ามาเที่ยวเมืองแบนเขาเจ้าก็มานี่กันพี่น้องมาถ่ายรูปมาถ่ายวิว ชมวิว ของเมืองแบนเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นจุดเนินสูงๆขึ้นมาเป็นหม้องชมวิว สวยพี่น้องนักท่องเที่ยวก็เริ่มมีทยอยมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องมีต่างชาติแน่แล้วก็มีคนนักท่องเที่ยวแน่หรือว่าคนอยู่ในประเทศสวิตนี่แน่มาจากทางจังหวัดอื่นจังซี้เนาะ เขาเจ้ามาในเมืองแบนเขาเจ้าก็แวะมา เที่ยวมาถ่ายรูปถ่ายวิว ของเมืองแบนเนาะพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ก็มื้อนี้ได้เข้ามาพอดีก็เลย นั่งรถเมล์มาพี่น้องจากอัน หัวอันสถานีรถไฟมาเนาะข้างในก็สิเป็นสวนประมาณนี้แหละพี่น้อง สวนหย่อมสนามหญ้าให้คนนั่งเล่นพักผ่อนครอบครัว พาลูกพาเต้ามานั่งเล่น พักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือว่าวันว่างก็ว่าไปแนมไปทางนี้ก็คือ เข้าไปทางในตัวเมืองแบนพี่น้อง สวนอันสวนกุหลาบหรือว่า Rosengarten นี่ก็อยู่บ่ไกลจากตัวเมืองแบนดอกพี่น้องแต่ว่าขี่รถเมล์อ้อมมาจักหน่อย อยู่บ่ไกลจากตัวเมืองดอกก็ว่าคัน ผู้ใดมาก็ขึ้นชื่อเนาะพี่น้องเนาะขึ้นชื่อก็สิเห็นภาพเห็นวิวเมืองแบนประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ถ่ายนี่ก็สิมืดๆแหน่เพราะว่าอากาศมันครึ้มมืดทางนี้ คล้ายๆว่ามันอากาศมืดมันถ่ายบ่แจ่ม เทิงกล้องก็บ่ได้อันนี้ปานใดพี่น้องก็สิเห็นภาพประมาณนี้ล่ะพี่น้องภาพมุมสูงในเมืองแบนเนาะ หม้องยืนอยู่นี่ก็คือภาพชมวิว view point เนาะ ถ่ายทางนี้อากาศมันสิมืดๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเนี่ยคันถ่ายมาทางที่กล้องมันก็แจ่มพี่น้องมันเป็นนำอากาศ เพราะว่ากล้องเราก็กล้องโทรศัพท์ธรรมดาเนาะบ่ได้แบบว่าพิเศษน่ะนะก็เลยถ่ายออกมาสิมันแจ่มเบิดซุหม้องก็บ่ได้คอยอดสาชมไปเด้อพี่น้องเด้อซ้ำซ้ำดังซ้ำได้เงินไปซื้อกล้องงามๆมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คนก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องย่างรับลมชมวิวกัน ช่วงสาวกาฬสินธุ์มาถ่ายอยู่นี่ก็สิประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงกว่าๆเนาะ พอดีเขามาธุระในเมืองแบนก็เลยมาถ่ายเฮ็ดคลิปจักคลิปซะก่อนซั้นดอก ก็เลยนั่งรถรถเมล์ออกมาเนาะพี่น้องนี่แหละเขาเจ้าก็สิมาเล่นกันย่างเล่นแหน่มาเตะฟุตบอลเล่นแหน่เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะพี่น้อง สวนกว้างที่จริงแล้วอั่นเขาเจ้าปลูกดอกกุหลาบหลายพี่น้องหลายสายพันธุ์ดอกกุหลาบงามแต่กี้ เขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่า Rosengarten ก็คือว่าสวนกุหลาบแต่ว่าปีนี้บ่ปานใดพี่น้องดอกกุหลาบ เพราะว่ากุหลาบเขาเจ้าสิเปลี่ยนซุปีพี่น้องคันต้นมันอันนั้นแหน่เขาเจ้าก็บ่ตัดแต่งกิ่งเขาเจ้าก็ถอนออกแล้วปลูกใหม่จั่งซี้นะ แต่ละปีก็สิแตกต่างกันไปจักหน่อยความงามความนั้นเนาะ อันนี้ก็ดอกกุหลาบพันธุ์อิหยังบ่พี่น้องบอกชื่อบ่ถูกเป็นจุ่มๆจุ่มๆนี่จักเขาเอิ้นดอกกุหลาบพันธุ์หยังดอก มีหลายสายพันธุ์เขาปลูกมันงามพี่น้องกันช่วงที่ว่าเขาจัดสวนงามๆคนก็เลยนิยมมาแต่ว่า ปีนี้มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์มาดอกกุหลาบบ่หลายปานใดพี่น้องมีน้อยเขาเจ้าบ่ได้ปลูกหลาย ซุเที่ยมานี่มันเคยมาเที่ยหนึ่งหรือสองเที่ยมันสิงามพี่น้องมันสิตื่นตาตื่นใจดอกมงดอกไม้ หรูหรา นี่ล่ะพี่น้องภาพวิวก็ได้ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน มืดแน่อันนี้แน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันมีอันช่วงมืดช่วงครึ้มแหม ของอัน อากาศของแดดมันเดียวบดเดียวแดดมันก็เลยสิมีภาพแจ้งแน่บ่แจ้งแน่ก็ขอโทษเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามีแดดแน่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่เห็นแจ่มจักหน่อยในเมืองแบนเนาะ ภายในตัวเมือง เห็นแต่หลังคา ภูมิภาคของเมืองเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมี แม่น้ำคือกันเด้อพี่น้องมีแม่น้ำนี่มีแม่น้ำมี สะพานคือกันในเมืองแบนก็ได้แม่น้ำ ทะเลน้ำจืดนั่นล่ะพี่น้องก็มีคลองน้ำแม่น้ำ แต่ว่าส่วนมากสิเขาเจ้าสิบ่ค่อยมีเรือมาแล่นดอกพี่น้องเขาเจ้าสิบ่ค่อยให้เรือมาแล่นมานี่เขาเจ้าสิปล่อยเป็นแม่น้ำจั่งซี้เลยถ้าเรือแล่นก็แล่นพู้นล่ะพวกแม่น้ำใหญ่ๆที่ว่าเรือมันแล่นออกได้แต่ว่าคันในตัวเมืองจั่งซี้เขาเจ้าสิบ่มีเรือมีหยังเข้ามาแล่นพี่น้องเขาเจ้าก็สิปล่อยให้มันเป็นคลองน้ำจั่งซี้เลยว่าบ่มีเรือก็มีอยู่ดอกค่ะพี่น้องเรือน้อยน้อยเรือส่วนตัวเขาเรือพลาสติก ที่ว่าอั่นพลาสติกอย่างดีแล้วว่าเขาขับส่วนตัวเขามาขึ้นจั่งซี้ได้อยู่แต่ว่าคันสิเป็นเรือแล่นแบบว่า อั่น หลายหลายจั่งซี้บ่มีพี่น้องเขาเจ้าสิปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเป็นความงามไปก่อน ภาพสูงภาพมุมสูงก็สิงามปานจั่งซี้ล่ะพี่น้องตอนนี้สาวกาฬสินธุ์ก็ย่างลงมาแล้วพี่น้องย่างลงมาจากสวนกุหลาบขากลับย่างเอาก็ยืนอยู่สะพานก็จับภาพจับวิวให้พี่น้องเบิ่งไปนำกัน ความสวยความงามของเมืองแบนเนาะพี่น้องเมืองแบนหรือเมืองเบิร์นพี่น้องเอิ้นได้สองอย่างเนาะลางคนเขาเจ้าก็เอิ้นเบิร์นลางคนเขาเจ้าก็เอิ้นแบนสาวกาฬสินธุ์ก็เอิ้นบ่ถูกลางเทื่อ เมืองเบิร์นเมืองแบนนี่ก็สิมารอรถเมล์อยู่นี่ล่ะพี่น้องอันเนี้ย อันนี้เขาเอิ้นรถตั้มที่ว่าใช้ไฟฟ้าพี่น้องแต่ว่าล้อบ่มีรางบ่มีรางรถแต่ว่าใช้ล้อเลียนเอา ใช้ล้อยางล้อลมนี่ล่ะแต่ว่าทางเทิงหลังคารถเมล์นี่เขาสิกระแสไฟฟ้าพลังงานให้มันแล่นได้เนาะขับเคลื่อนโดย กระแสไฟฟ้าพลังงาน เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ประมาณนี้สายแต่ว่าล้อก็เป็นล้อยางธรรมดานี่ล่ะบ่ได้มีล้อรางรถรางแต่ว่าอันเป็นรางก็มีพี่น้องเป็นรางรถก็มี มีสองแบบ วิวสะพานที่สาวกาฬสินธุ์ย่างข้ามมาขึ้นไปทางหลังพู้นที่คนย่างหลายๆอยู่นั่นน่ะล่ะพี่น้องทางไปสวน Rosengarten สาวกาฬสินธุ์ก็ย่างมาแต่ทางพุ่นละบางหัน ตอนขาไปนั่นขี่อ้อมพี่น้องอ้อมไปหลงผิดทางใครอยู่ไปถืกอยู่ไปหาจนพ้อ <laughs> ได้ถ่ายรูปถ่ายวิวมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ในเมืองก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องทางเข้าในเมืองก็บ่ไกล สาวกาฬสินธุ์ย่างมาก็ฮ้อนเหงื่อแตก <laughs> ฮ้อนเหงื่อแตกพี่น้องก็สิได้ เวลาไปขึ้น รถเมล์กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ได้ภาพได้วิวให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วสาวกาฬสินธุ์ก็ดีใจ ไปพี่น้องย่างเมือนำกัน สิย่างเมือแล้วเด้บัดสิขึ้นรถเมือแล้ว ฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ้อกดถูกใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะ